ตู้พระอภิธรรมตั้งตรงไหนดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแฟนรายการทุกท่านนะครับที่เมตตากับช่องรุ่งสารดีด้วยดีเสมอมาแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับช่องมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวปีกว่าที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือได้รับเสียงตอบรับจากท่านผู้ชมเป็นจำนวนมากทั้งติดตาม ทั้งเสนอแนะตลอดถึงแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับชื่นใจจริงๆ บางท่านก็สอบถามมา บางท่านก็ให้คำแนะนำมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมเก็บไว้ในใจหมดแล้วนะครับอยู่ในใจของกระผมด้วยความซาบซึ้งนะครับ ผมเองมีหน้าที่เดียวก็คือ หาข้อมูลต่างๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นการขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมช่องรุ่งสารดีนะครับ อย่างเช่นวันนี้ครับ ผม ได้รวบรวมคำถามของท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ถามเข้ามาผ่านช่องโดยเฉพาะคำถามที่ท่านผู้ชมถามเข้ามากันบ่อยมากอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าการตั้งตู้พระอภิธรรม ตั้งอย่างไร ซึ่งคลิปก่อนหน้าโน้นผมได้ให้คำแนะนำในการจัดเครื่องบูชา ตู้พระอภิธรรม ในเวลาสวดพระอภิธรรมนะครับว่าหลักและวิธีการจัดอย่างไร ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ชมคลิปนี้ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ผมเองก็จำไม่ได้ว่าเป็นคลิปที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้จัดทำเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมลองกลับไปชมดูนะครับ และสืบเนื่องมาจากคลิปที่ก่อนหน้านั้นน่ะแหละครับทำให้ท่านผู้ชมตั้งคำถามมาว่าตู้พระอภิธรรมเนี่ยควรจะตั้งตรงไหนดี ซึ่งหลายท่านเวลาไปร่วมพิธีเนี่ยจะสังเกตว่าการตั้งตู้พระอภิธรรมเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ตั้งตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างแม้แต่ตัวกระผมเองเนี่ยก็เคยประสบเหมือนกันก็คือเคยเห็นมาเหมือนกันว่าเขาตั้ง ผิดแผกแตกต่างไปอย่างที่เคยปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น ผมขออนุญาตใช้คำว่าแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งที่ผมประสบมาด้วยเห็นมาด้วยตาของตนเองด้วยนะครับเมื่อครั้งที่ผมได้ปรับย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดมาปี59ปี60เนี่ย เขาตั้งอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ โต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่บูชา ตู้พระอภิธรรม พระสงฆ์สี่รูปผ้าบังสุกุล และก็ เครื่องไทยธรรมที่จะถวายพระสงฆ์นะครับ นึกภาพออกนะครับท่านผู้ชมครับ โต๊ะหมู่บูชา ตู้พระอภิธรรมถัดมาเป็นพระสงฆ์สี่รูปสำหรับสวดพระอภิธรรม ผ้าบังสุกุลและเครื่องไทยธรรม นี่คือการจัดแบบที่หนึ่งผมขออนุญาตใช้คำว่าแบบที่หนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นเห็นภาพนะครับ แบบที่สองนี่ก็คือ โต๊ะหมู่บูชา พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมสี่รูปตู้พระอภิธรรมตรงกลางพระสงฆ์ผ้าบังสุกุลและเครื่องไทยธรรม นี่คือ การตั้งตู้พระอภิธรรม ที่เราได้คุ้นตาหรือว่าเห็นกันมาบ้างในโอกาสต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมก็เลยสงสัยว่าตกลงเนี่ยตู้พระอภิธรรมตั้งอย่างไรนะครับ ตั้งอย่างไรวันนี้นำประเด็นนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชม ว่าควรจะตั้งอย่างไรถึงจะเหมาะสมถูกต้องตามธรรมเนียม ก่อนที่จะไปชี้ชัดว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดแบบไหนควรแบบไหนไม่ควรนะเรามาทำความเข้าใจกันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมว่า ตามธรรมเนียมแล้วนะ การตั้งตู้พระอภิธรรมนะเราจะตั้งตรงกลางหน้าพระสงฆ์ชุดสวดนะครับ หน้าพระสงฆ์ชุดสวดนะครับไม่ใช่ตั้งออกไปโดดๆต่างหาก เพราะพิธีนี้คือพิธีสวดพระอภิธรรมใช่ไหมครับ คำว่าตั้งโดดๆเนี่ยผมกำลังหมายถึงตั้งแบบที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมโต๊ะหมู่ตู้พระอภิธรรมพระสงฆ์นี่คือแยกชุดออกเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดต่างหากนะครับ แต่ว่าตู้พระอภิธรรมนั้น ควรจะตั้งตรงกลางพระสงฆ์ก็คือหน้าพระสงฆ์ทั้งสี่รูปนั่นแหละครับตั้งตรงกึ่งกลางพระสงฆ์สี่รูปที่ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ จึงจะเหมาะสม เพราะอย่าลืมนะครับพิธีนี้คือพิธีสวดพระอภิธรรม คำถามต่อมาที่ท่านผู้ชมถามก็คือว่า เมื่อตั้งต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งสี่รูปเนี่ย ในตัวตู้พระอภิธรรมเนี่ยก็จะมีพระอภิธรรม7คัมภีร์ใหญ่ๆนะครับเป็นคัมภีร์ใหญ่ๆเป็นแบบเปิด เป็นแบบพับไปพับมาแบบเปิดซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านก็เห็นแล้ว ท่านผู้ชมถามว่า คัมภีร์ตัวเนี้ยจะเอาออกมาจากตู้วางบนหลังตู้และเปิดหรือไม่ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดเคยถามคำถามนี้กับผมไว้ ก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าตามความเชื่อเดิมเนี่ย ก็คือการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดก็คือมาเทศ พระอภิธรรมก็คือมาอ่านอภิธรรมนั่นแหละในสมัยโบราณนะครับท่านผู้ชม มาสวดก็คือมาเทศพระอภิธรรมนะครับ แต่การที่จะให้พระทั้งสี่รูปเนี่ยถือคัมภีร์แต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยตัวคัมภีร์มันใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ ถือก็ไม่ถนัดการเปิดก็ไม่สะดวกนะครับและอีกประการหนึ่งในสมัยเมื่อก่อนเนี่ย การที่จะหาคัมภีร์ให้พระครบทั้งสี่รูปเนี่ยเรื่องยาก เราก็เลยแก้ปัญหาอย่างนี้ครับว่า เมื่อถึงเวลาสวดพระอภิธรรมเราก็เลยเอาคัมภีร์นะครับ ซึ่งเป็นคัมภีร์แผ่นพับใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นนะครับกว้างก็จะประมาณคืบน่าจะได้ความยาวก็ประมาณเกือบ2ฟุตนะครับท่านผู้ชม เราก็เอาออกมาจากตู้พระอภิธรรมแล้วเอามาวางบนหลังตู้และก็เปิดออกใช่ไหมครับเพื่ออะไรเพื่อให้พระสงฆ์ ท่านได้เทศก็คืออ่านคัมภีร์พระอภิธรรมนี่แหละครับท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งพระสงฆ์ท่านที่บางรูปก็สวดไม่ได้แหละต้องพูดตรงๆนะครับท่านผู้ชม บางรูปอาจจะสวดยังไม่คล่องสวดยังไม่จบสวดยังไม่ได้อะไรก็ตามทีจะได้ดูคัมภีร์ไปด้วยนะครับจะได้ดูคัมภีร์ไปด้วยจึงต้องเปิด เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับจึงต้องเปิดคัมภีร์ดูเปิดคัมภีร์อ่านจึงต้องเปิดคัมภีร์ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถามว่า ต้องเปิดไหม ตอบชัดๆเลยครับว่า ไม่ต้องเปิดครับ อ้าว เมื่อก่อนบอกเปิดปัจจุบันทำไมไม่เปิดล่ะครับ ก็เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าพระสงฆ์ทุกรูป สวดพระอภิธรรมได้อยู่แล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องดูคัมภีร์เลยครับ ท่านก็สามารถสวดได้เลย แต่หลายท่านบอกว่าเพื่อเป็นการรักษาธรรมเนียมโบราณธรรมเนียมมาแต่เดิมควรจะเอาคัมภีร์มาวางด้านบนตู้พระอภิธรรมและเปิดเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีแบบดั้งเดิมเอาไว้ ก็ได้เช่นกันครับอยู่ที่ท่านผู้ชมได้พิจารณาเลยว่าเห็นควรประการใดไม่มีแบบใดผิดไม่มีแบบใดถูกจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้จะนำมาวางไว้บนหลังตู้พระอภิธรรมก็ได้ไม่นำมาวางไว้บนหลังตู้พระอภิธรรมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ขอเน้นย้ำประการเดียวกันท่านผู้ชมครับว่าการตั้งตู้พระอภิธรรมนั้น ต้องตั้งด้านหน้าพระสงฆ์ทั้งสี่รูปเท่านั้นจึงจะเหมาะสมและสมควรกว่า ในประเด็นนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดครับท่านผู้ชมว่าควรจะตั้งอย่างไรเหมาะสมกว่าเปิดหรือไม่เปิดอย่างไรเรามาพูดคุยกันภายใต้คลิปนี้นะครับแต่ว่า เรียนกับท่านผู้ชมด้วยความเคารพว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของ แฟนรายการก็ดีของท่านผู้ชมกับผมก็ดีกับแฟนรายการทั้งหลายหรือผู้รู้ต่างๆเราจะพูดคุยกันภายใต้กฎกติกามารยาทที่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หวังใจว่าท่านผู้ชม ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเป็นมัคคนายก คงจะได้คำตอบแล้วนะครับว่า ควรจะตั้งตู้พระอภิธรรมอย่างไรนะครับและอย่าลืมนะครับ บอกกับท่านผู้ชมด้วยบอกกับผมด้วยครับว่าท่านปฏิบัติอย่างไรนะครับก็จะขออนุโมทนากับท่านที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มัคคนายกหรือว่าพิธีกรในครั้งนั้นๆนะครับวันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ